จะมีคนพาไปหรือไม่ก็เอาไปทิ้งเอาไปฆ่า
คิดอย่างนั้นเลยอ่ะ
น้องจะเดินขึ้นไปได้ยังไงอะ
อืมถาม จริงๆจังๆคิดว่าใครทำอะลูกคนในบ้านเราไหมคนในหมู่บ้านเราไหม
อันนี้ไม่พูดดีกว่าไม่เอา
หมู่บ้าน
หนึ่งละอ่ะ
TikTok
TikTok
แค่นี้
แล้ว YouTube อ่ะ
ไม่ได้ดู
ไอ้โน้ตบุ๊กอ่ะโน้ตบุ๊กอ่ะมีไหม
โน้ตบุ๊กของชมพู่ชมพู่เปิดดูแล้วก็พับไว้แล้วก็มาเล่นดิน
อืม
พับไว้แล้วก็มาเล่นดิน น้องชมพู่ดูประมาณกี่นาทีและนั่งเล่นโน้ตบุ๊กอยู่ประมาณกี่นาที
แป๊บเดียวประมาณ5 นาทีนี่แหละมั้งก็ไม่รู้
พ่อกับแม่ กินข้าวหนูกินข้าวกันตอนกี่โมง
7 โมง
7 โมง
ค่ะ7:30แล้วพ่อแม่ก็ออกไป
พ่อแม่ออกไปตอนกี่โมงนะ
ประมาณ 7:30
ออกไปไหนอ่ะ
ไปทำงาน
อืม
กลางไปด้วยกันปะ
คนละทางค่ะ
หนูว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะที่มันจะแบบเด็กน้องเดินไปตรงบ้านพี่แอม
ไม่ได้หรอก
แล้วไปเหยียบ ทำไมถึงคิดว่าไม่ได้ล่ะลูก
ถ้าเดินไปหนูก็ต้องเห็นเนาะพวกเด็กน้อยเขาก็ต้องเห็นเพราะว่ามันไปได้แค่ทางนี้
อือฮึ
อืม
มันมาทางนี้ไม่ได้น้องไม่เคยมา
ตอนนั้นมีโทรศัพท์ไหม
มีค่ะ
มีแล้วโทรศัพท์เนี่ยเอาไว้ดูอย่างเดียวหรือว่าเอาไว้โทรด้วย
มันก็ไม่มีเงินในโทรศัพท์ ก็จะมีแค่ในซิมทูมัน อะไรนะมันจะมีเน็ตอยู่ในตัว
อืม
ก็เลยเปิดใช้ Messenger ได้แต่ว่าโทรไม่ได้นะมีแต่พิมพ์ข้อความ
แล้วตอนนั้นจะแบบ คิดจะโทรหาแม่ไหม
อีกแป๊บหนึ่งไฟมันก็ดับแล้ว
ไฟมันก็ดับ
ค่ะโทรไม่ได้ ไม่มีสัญญาณ
ไฟมันก็ดับ
หลังจากที่ไปหาป้าแตนกับลุงพลมาหนูก็มานั่งพักว่าเดินแล้วมันเหนื่อยก็วิ่งมา
อืม
ก็มานั่งตรงแค่
อืม
หนูเดินไปหา
ว่าจะบอกแม่
หนูเดิน
แต่ดูแน่ๆแหละตอนแรกคือเก้าประมาณ9 โมงตอนแรกเลย
9 โมง
ไม่ได้ดูค่ะแต่ว่าประมาณเพราะว่าตอนแม่มาก็10
ที่
โมงกว่าแล้ว สงสัยมันจะจำสับสนเพราะว่า มันก็ตกใจ
อืม แต่เราดูในแอปล่าสุดไม่ได้เหรอลูกว่าเราดูตอนกี่โมงเราเล่นอะไรอยู่นี่ไม่ขึ้น
แล้วได้
หนูดูไม่เป็นหรอก
เวลา
หนูเดินไปบอกกับแก๊งจำปาว่าไง
เห็นน้องชมพู่ไหมก็ถามแบบเดิมแหละ
อืม
แล้วทำยังไงกันต่อ
พระดำก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปหา
วันแรกๆที่หาไม่เจอนี่ตอนแรกคิดว่ายังไงคิดว่าน้องไปไหนลูก วันแรกเลย11และ12ก็แล้ว
น้องน่า จะมีคนพาไปหรือไม่ก็เอาไปทิ้งเอาไปฆ่า
ถาม จริงๆจังๆคิดว่าใครทำอะลูกคนในบ้านเราไหมคนในหมู่บ้านเราไหม
อันนี้ไม่พูดดีกว่าไม่เอา
หมู่บ้าน ตอนแรกคิดว่าหลงไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าน้องไม่เคยขึ้นไป
อืม
ไม่หลงอยู่แถวป่าเดี๋ยวเนี้ยหรือว่าไปตกน้ำหลบคิดไหมหลบ
ไม่ค่ะ
แต่หนูคิดว่า
มีคนเอาไป
ค่ะหรือไม่ก็ มีเพื่อนพาไปเล่น
อืม ก็เลยเดินตามเพื่อน
ค่ะ
ดู